ลีน่าจังซัดเดือดพวกดราม่าลิซ่าใส่ชฎาฟังแล้วเจ็บลึกถึงใจ สืบเนื่องจากดราม่าที่มีคนเข้ามาคอมเมนต์ในเพลง LALISA ของลิซ่า BLACKPINK ว่ามันเหมาะสมแล้วเหรอเอาชุดไทยใส่ชฎาแล้วมาเต้นแบบนี้เสื่อมมากจนกระทั่งล่าสุดลีน่าจังที่ได้ไลฟ์สดพูดคุยกับแฟนคลับก็มีบางช่วงบางตอนพูดถึงประเด็นดราม่านี้ว่ามีคนมาแหกบอกว่าอยากต่อยหน้าลิซ่า BLACKPINK เพราะเอาชฎามาใส่โถรู้ไหมว่าเพลงของเขามีคนดูเป็นพันล้านต้องขอบคุณลิซ่าซะด้วยซ้ำเพราะว่าทำให้รู้จักประเทศไทยอยากมาเที่ยวประเทศไทยประเทศเรายิ่งกำลังแย่อยู่จนกันไม่มีปัญญาใช้หนี้กันเป็นล้านล้านต้องขอบคุณลิซ่าชั่วโมงเดียวมีคนดูข่าวแล้ว10 ล้านพวกดัดจริตที่เรื่องมากมันบอกว่าทำไมถึงเอาชฎาไปใส่หัวแล้วเต้นแบบนั้นรู้หรือเปล่าต้องขอบคุณลิซ่าด้วยซ้ำเพราะเขาเนี่ยทำให้คนทั่วโลกรู้จักประเทศไทยทำให้มีคนอยากมาเที่ยวประเทศไทยเรายิ่งจนอยู่ก็หวังพึ่งการท่องเที่ยวอย่ามาโลกสวยเลยลิซ่าเขาเกิดที่บุรีรัมย์แล้วยังเอาปราสาทพนมรุ้งที่เป็นจุดท่องเที่ยวสำคัญของบุรีรัมย์ซึ่งเป็นบ้านเกิดของน้องเองเอาไว้ใน MV ต้องขอบคุณลิซ่าด้วยที่ทำให้ต่างชาติอยากมาเที่ยวเพราะว่าคนดูลิซ่าทีนึงเป็นพันล้านนะจ๊ะคนที่ออกมาพูดมากรู้ไหมว่าลิซ่านี่แหละจะมากู้ชาติให้เราทำให้พวกเรามีรายได้ขอบคุณลิซ่ามากๆขอบคุณที่ทำให้คนทั่วโลกรู้จักประเทศไทยพวกเราจะได้ลืมตาอ้าปากก็เพราะลิซ่านี่แหละขอบคุณลิซ่านะจ๊ะลูกรักหนูกำลังช่วยประเทศนะลูกหนูกำลังจะทำให้คนทั้งโลกรู้จักประเทศไทยทำให้เขาอยากมาเที่ยวนะจ๊ะทำให้พวกเราลืมตาอ้าปากได้เพราะพวกเราเป็นหนี้อยู่เป็นล้านล้านล้านไม่รู้จะเป็นขอทานอีกเท่าไหร่ไม่รู้ขอบใจมากนะลูกหนูช่วยชาติช่วยประเทศไทยเลยนะลูกรักเห็นแล้วน้ำตาจะไหล ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ